บ่อนี้ประมาณ สิบเมตรนะครับ
ปล่อยปลาสองพันตัวแล้ว
ปลานี่ สองพัน ตัวความลึกเท่าไหร่ครับความลึก
ประมาณหนึ่งเมตร
ประมาณหนึ่งเมตรโดย ท่านผู้ชมครับแซมซาย Channel ครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยครับมาดูการปล่อยปลา นี่นะครับปลาเป็นปลาอะไรครับนี่
ปลานิลครับ
ปลานิลนะครับ น้ำนี่มาจากไหนครับน้ำ
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับทุกคนครับมาครับตัวนี้กี่ตัวครับ
เฮ้ย บาดาล
ร้อยห้าสิบตัว
หนึ่งร้อยห้าสิบตัวปล่อยสู่สระ ทุ่งนานะครับเป็นสระทุ่งนา นี่ปล่อยสระแบบนี้ทำให้ปลาโตเร็วนะครับสระแบบนี้ทำให้ปลาโตเร็ว
ไม่เห็นตัวเลยตัวเล็ก
นี่ นี่น้ำที่ออกมาแบบนี้นะครับเป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี้ บ่อนี้ประมาณ สิบเมตรนะครับ
ปล่อยปลาสองพันตัวแล้ว
ปลานี่ สองพัน ตัวความลึกเท่าไหร่ครับความลึก
ประมาณหนึ่งเมตร
ประมาณหนึ่งเมตรโดยประมาณนะครับ
ใส่หนึ่งตัว
เนี่ยก้าวให้อัตราทำแบบนี้เนี่ย ที่ยืนเนี่ย
ดีไหม
ดีอยู่
ทำให้อาหารปลา
เดี๋ยวต่อไปก็ตรงนี้ทำเป็นสระเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาหัวอาหารมาให้ของคุณกินแป๊บเดียว
เล็กๆ ไหนหัวหาร เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าปลาจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปเอาหัวหารสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ข้าวอยู่น้ำ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ นี่นะครับพาทุกท่านมาชมกันนะครับว่า
เล่นได้ไหม
เป็นบ่อผสมผสานนะครับที่เลี้ยงปลาไปด้วยแล้วก็ปลูกข้าวไปด้วยจะเป็นยังไง บรรยากาศตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชม
บ่ายสองแล้ว
บ่ายสองแล้ว รอบรอบข้างก็จะเป็น ทุ่งนาเช่นกันแต่ว่าจะต่างกันนะครับ อันนี้สีเขียวเข้มครับสำหรับวันนี้จะออกเหลืองๆสีเขียวอ่อน ท่านก็สามารถเห็นด้วยตาเปล่าของท่านได้นะครับสำหรับตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนา ของน้องแบม อันนี้คือหญ้านะครับเป็นหญ้า หญ้าอะไร
ในเปีย
หญ้าเนเปียเอาไว้ให้วัวเดี๋ยวให้อาหารมาชมกันครับว่าให้อาหารปลามันจะเยอะขนาดไหนโอ้โห ปลาดุกมีไหม
ไม่ได้เลี้ยง
ปลาดุกไม่ได้เลี้ยงนะครับ ดูปลา โอเคครับท่านผู้ชมครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปชมอีกบ่อหนึ่งครับ สวัสดีครับ